Musical. Music, music, musical, music, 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 music.
Music Room เกิดจากการรวมตัวของเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง ที่เริ่มต้นจากความผูกพันของคำว่าเพื่อน และคอยหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กันและกันเสมอมา ตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกัน จากเพื่อนที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน มีความฝันเหมือนๆกัน ไปสู่ความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีร้านอาหารเล็กๆสักหนึ่งร้าน เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับเพื่อนๆ ชาว Hua Hin และเพื่อนกลุ่มอื่นๆ ได้มาพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น นั่งคุยกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน พี่กับน้อง Music Room ได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2547 ภายใต้นิยามของคำว่า Hip Up in Hua Hin จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ กับความฝันเล็กๆ ที่เป็นความจริง ของพวกเรากลุ่ม Music Room จากร้านอาหารเล็กๆ ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่า ทุกๆ ความมุ่งมั่น ทุกความตั้งใจ และใส่ใจในทุกๆ รายละเอียดของเพื่อนๆ กลุ่ม Music Room จะกลายเป็นความพึงพอใจ และได้รับความสนใจจากเพื่อนๆ อีกหลายต่อหลายคน จน Music Room ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเพื่อนของเมือง Hua Hin อย่างยากที่จะปฏิเสธได้ จากความใฝ่ฝันเล็กๆ ในห้องสี่เหลี่ยมขนาด 4 คูณ 4 เมตร กับบ้านหลังแรกของพวกเราณสาธุการสแควร์ ร้านที่มีจำนวนโต๊ะเพียงแค่ 5-6 โต๊ะ สามารถรองรับลูกค้าได้เพียงแค่ 20-30 คน จากร้านอาหารเล็กๆ ที่มีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันระหว่างกลุ่มเพื่อน กับการตกแต่งร้านแบบเรียบง่าย ด้วยงบประมาณที่จำกัด บวกกับการดูแลและเอาใจใส่เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในร้านอย่างเป็นกันเอง ด้วยมิตรภาพที่ไร้พรมแดนระหว่างเพื่อนกับเพื่อนทำให้ร้าน Music Room อบอุ่นและเป็นกันเองมากขึ้น จนทำให้พวกเรารู้สึกแปลกใจว่าเรามีเพื่อนๆ เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้เชียวหรือ ด้วยมิตรภาพที่ดีๆ บวกกับความประทับใจ และการตอบรับของเพื่อนๆ กับร้าน Music Room ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาณสาธุการสแควร์ พวกเราจึงตัดสินใจว่า เราควรจะหาสถานที่เพื่อต้อนรับ และสามารถรองรับเพื่อนๆ ได้อย่างสบาย ไม่แออัดจนเกินไป จนทุกอย่างมาลงตัวกับบ้านหลังที่2ของพวกเรา ณ ซอย Hua Hin 51 หรือที่ชาว Hua Hin คุ้นเคยกันดีในชื่อว่าถนนตก กับที่ดินว่างเปล่าเล็กๆ รกไปด้วยหญ้าจนมองว่าเหมือนป่าด้วยซ้ำไป ซึ่งคนทั่วไปมองว่าเป็นพื้นที่เล็กๆ ซึ่งไม่มีประโยชน์ไร้คุณค่า เป็นที่ที่ทุกคนมองข้าม พวกเรากลุ่ม Music Room ได้ช่วยกันออกแบบขัดเกลาออกมาอย่างพิถีพิถันในทุกรายละเอียด จนออกมาเป็นบ้านหลังใหม่ หลังที่2ของพวกเรา พวกเราไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เพียงแค่ต้องการสร้างความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆทุกคนมากที่สุด และด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของร้าน Music Room ทำให้ Music Room มีสมาชิกใหม่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ขนาดของร้านที่ได้ทำการขยับขยายแล้ว ก็ยังดูคับแคบลงไปถนัดตา ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา มันทำให้เรามีเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นในหลายรูปแบบ หลากสีสัน หลากสไตล์ ให้ความสนใจในความเป็นเอกลักษณ์ของร้าน Music Room สัญลักษณ์แห่งความเป็นเพื่อนของเมือง Hua Hin ร้านที่มีแต่ความสุข ความอบอุ่น และความเป็นกันเองให้กับเพื่อนๆ พวกเราเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นั้น ไม่ใช่เพียงแค่ความสุขระหว่างเพื่อนกลุ่มเล็กๆอีกต่อไป แต่เป็นความสุขของเพื่อนๆของพวกเราอีกหลายต่อหลายคน หลายต่อหลายกลุ่มที่ได้เข้ามาสัมผัสณบ้านหลังนี้ เราจึงคิดว่าเราควรมีสถานที่สำหรับการพบปะสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงเพิ่มขึ้นอีกที่เป็นกันเอง และสามารถรองรับเพื่อนๆได้เพียงพอ พวกเราจึงได้ตัดสินใจทำการขยายร้านออกไปจากพื้นที่เดิม โดยมีบ้าน2ชั้นที่มีความกว้างขวางทำให้มีสัดส่วนร้านเพิ่มมากขึ้น มีหลายๆโซนให้เพื่อนสมาชิกได้เลือกใช้บริการ สร้างความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆที่มาเยือนกับบ้านหลังเดิมแต่กว้างขวางขึ้น ความลงตัวจึงได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ กับระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว กับเรื่องราวต่างๆมากมายของพวกเราณบ้านหลังที่2 ความสนุกสนาน ความประทับใจ และความทรงจำที่ดีๆ ได้ถูกหยุดและจดบันทึกไว้ ณ ซอย Hua Hin 51 และวันนี้กับการก้าวสู่ปีที่ 6 พร้อมกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Music Room กับบ้านหลังที่ 3 ของพวกเรา ณ ซอย Hua Hin 32 บนถนนเพชรเกษม สถานที่ที่พวกเราได้ร่วมกันสรรสร้าง ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ พร้อมด้วยกำลังใจจากเพื่อนๆ มิตรภาพดีๆ ความอบอุ่น ความสนุกสนาน และเป็นกันเอง เอกลักษณ์ที่ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง กับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง กับบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ ภายใต้ชื่อ Music Room สถานที่ที่ได้กลายเป็นศูนย์กลาง และเป็นจุดนัดพบของเพื่อนๆชาว Hua Hin พวกเราจึงพยายามสร้างความแข็งแกร่งของทางร้านให้มีมากขึ้น ด้วยหลายๆกำลังใจจากเพื่อนๆ ดังนั้นเราจึงมีความภาคภูมิใจที่จะได้มีผู้เข้ามาร่วมสร้างสรรค์ และสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเรา Music Room สัญลักษณ์แห่งความเป็นเพื่อนของเมือง Hua Hin สถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น พร้อมกับความสนุกสนานและเป็นกันเอง กับพวกเราและเพื่อนๆทุกคนตลอดไป Music Room เจริญเติบโตมาด้วยตัวเองตลอดระยะเวลา 5 ปี จนขยายงานออกมาเป็น Music Room Club DJ Music Room on Radio Mr. Organizer Miss Modeling Music Room Barter Trade รวมถึงการทำกิจกรรมดีๆ เพื่อตอบแทนสังคมในทุกๆปี โดยใช้ชื่อโครงการว่า Music Room on the Road โดยพลังและกำลังใจจากเพื่อนๆ ทั้งในอดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต Music Room จะยังคงเป็นศูนย์รวมเช่นนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน Music Room คือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน ขอได้รับการขอบพระคุณจากพวกเรากลุ่ม Music Room
Music Room ฮะฮะ ฮะ Music Room 5 ขวบแล้วครับ
Alright, let's go.
Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน
Alright, Hua Hin เป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหิน Hua Hin เป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหินอยู่หินมานานโตมาจน5 ขวบใครก็รู้ไม่ได้อวดอับดุลยังรู้จัก Music Room Pub เข้ามาขยับขยับการที่นี่ Music Room Pub เข้ามาขยับขยับการที่นี่ยังครบ5 ปีแกทุกปาดีถ้าไม่ดีก็คงซีอยู่กันไปไม่ได้ไม่รู้ไม่เป็นไรไปฟังให้ดีจะได้รู้สักทีว่ามีดีที่อะไรมีเพื่อนที่แสนดีเป็นที่ที่งดงามอิ่มหนำสำราญกับอาหารจานอร่อยมีบอลให้เชียร์มีเบียร์รสดีดูทีจิบทีโอ้ยพี่มันจะตายวันที่ดีเจเปิดเพลงดีดีต้องหาสาวสวยสักทีที
Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน
Hundred Piper Hundred Piper มอง she was the girl ลองดูเซแล้วจะชอบ วาเลนไทน์ก็ดีก็ยิ้มรถไปที่ปากอีก็ยังติดใจสามแบบสามสไตล์ให้คุณเลือกได้มีเอาไว้เลือกหนังที่คุณชอบ Hip Zone บาลีโซน easy Zone ใครเขาก็ชอบ Hip Zone บาลีโซน easy Zone ใครเขาก็ชอบโปรโมชั่นเขาก็มีลดแลกจะต้องฟรีก็มีกันในน้ำวันที่4 กุมภาพันธ์ครบมา5 ปีเลิกงามอย่างนี้มีเฮ โอละเฮโอละละเอาเข้ามาเชิญมานานครั้งอย่างนี้มีสักทีมาฉลองให้สนุกกันเต็มที่เอ้าเชิญมากันครับพี่ที
Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน Music Room ที่เธอกับฉันเจอกัน ที่นัดของเราทุกคืนทุกวันเพื่อนกันอบอุ่นกันทุกคน
ระกาย